สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มารีวิวงานเปลี่ยน เอส เอส ดี นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น Aspire สี่เจ็ด สี่หนึ่ง จี รุ่นนี้ค่ะ อ่า หลายๆคนอาจจะสับสนเนาะ เวลาใส่ ใส่ตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ สภาพเขาจะเป็น ประมาณนี้ อ่า คือตอนแรกมันจะอยู่ประมาณอย่างนี้เนาะ อันนี้ช่างบัวรีวิวให้ดูเลยว่ามันจริงๆมันไม่ยากอะค่ะ บางคนอาจจะตกใจ ก็คือตัว SATA port นะคะ ของเขาเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ คือมันจะแกะออกมาได้เลยนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าหักนะ บางคนแบบว่าลูกค้าคนตกใจนะคะ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเอง บางที บางทีก็มีอะค่ะ ที่แบบว่าในเคสอย่าง บางทีลูกค้าคิดว่าอาจต้องต่อ บางคนไม่ทราบนะคะ ถึงขั้นติดกาวมาเลยนะ แล้วมันจะถอด เอส เอส ดี ออกไม่ได้นะคะ ในกรณีอย่างนี้ก็อันนี้มาเฉลยให้ ให้ดูเนาะ ว่าเขาสามารถถอดได้นะคะ แต่ก็ถ้าในการถอดก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนถอดด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนประมาณแบบมัน มันทำให้ตรงเนี้ยค่ะมันแตกนะคะ หรือว่าขั้วตรงเนี้ยมันบิ่น อาการนี้ก็คือจะทำให้ SATA ค่ะพังได้เลย อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ช่างบัวก็แค่ใส่ในส่วนของตัว SATA นะคะ เข้าไป นี่ก็เดี๋ยวใส่ให้ดู นะคะ เราใส่ตามขั้วนะคะ ลงไปเลย อ่า นี่ปุ๊บ ใส่เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ ดูนะคะ แล้วก็ประกบลง อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขันน็อต อ่า ตรงนี้ไม่ยากเลย อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตลงไปนะคะ ในการเปลี่ยนนะคะ มันจะไม่ได้ยากมากสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่แบบว่าอยากเปลี่ยนเอง ก็เราก็มี เอส เอส ดี ขายนะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจส่งให้ที่ร้านเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนราคาถูกนะคะ ไม่ได้แพงมาก แล้วก็มีอัปเกรดแรมได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเครื่องนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยน เอส เอส ดี นะ ตัวนี้ต้องแกะระวังหน่อย มันก็จะมีบางรุ่นที่เขาติดบอร์ดไปเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่น Acer ตัวนี้นะคะ ก็คือถอด SATA ออกได้ให้ลูกให้ลองดูประมาณนี้ อันนี้ช่างโบมาเฉลยให้ดูนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เปลี่ยน เอส เอส ดี อัปเกรดเครื่องเก่านะคะ ให้เร็วขึ้นนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาให้ทางช่างนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ ใครที่สนใจงานซ่อมนะคะ ก็ติดต่อทางร้าน Smile IT Service เข้ามาได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ช่างโบมารีวิวประมาณนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน สนใจซ่อมส่งซ่อมนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ช่างโบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า นี่ประมาณนี้